สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้สิไปอันนั้นส่งข่าวน้องเนาะน้องมาแต่ไทย เพิ่นถือกักโต อยู่อันนั้น เฮาสิไปส่งข่าวหันเพิ่นถือกักโตอยู่เมืองสหสมบูรณ์แขวงจำปาสักเนาะซึ่งเพิ่นโทรมาบางตอนนี่เพิ่นมาส่งข่าวแน่เพิ่นสั่งซื้อได้อย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อีเมลเราก็ เอาข้าว ข้อยเตรียมเองของกินให้อีเมลเราน่ะ เราขอกุ้งเราเอาให้เนาะ อีแม่นั่นแหละสิไปส่งเขาเพิ่นอยู่หม่องเพิ่นกักโตเพิ่นหาสั่งได้แต่ว่า บ๊อบบี้หันสิไป ซื้ออยู่แถวนอกทางเลยเพราะว่าอยู่เฮือนมันบ่มีแนวกินปานใดมันมีแต่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเฮา ไปกันเลยเนาะ เฮาได้พวก <laughs> ไปส่งเพิ่นได้เทื่อแหละเพราะว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมาเด้อก็ต้องถ่ายซะเนาะบ่ได้ แบบว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ยามเพิ่นย้านคนถือกักโตหาหนีออกนะซึ่งเพิ่นกักอยู่โรงเรียนเมืองสนะสมบูรณ์เนาะเมืองสนะสมบูรณ์มีเจ้าหน้าที่เพิ่น ยามหั้นแหละยามอยู่ประตูซึ่งกักโตหากักโตอยู่โรงเรียน มาเพิ่นก็ ให้เข้าใกล้ก็บ่ได้หากสิบ่ได้เห็น กันซ้ำนะเห็นหน่อยหนึ่งเพิ่นก็ อันน่ะ เพิ่นก็บ่ให้เข้าใกล้เพิ่นย้านเนาะ ซึ่งเพิ่นกวดโควิดก็หมู่ที่อยู่นำกันหาติดผู้หนึ่งเนาะแล้วก็ติดผู้หนึ่ง อันน่ะก็เอาไป ใช่ปะเอาไปโรงหมอเพิ่นว่าติดหม้องกูอยู่หันติดผู้หนึ่ง เขาเอาไปโรงหมอแล้วไปปัวอยู่โรงหมอเพิ่นว่าหั้นนะน้องว่า ไป น้องข่อยชื่อว่า <laughs> จอนนี่เนาะชื่อจอนนี่โค้งกันกับข่อยเนาะข่อยชื่อบ๊อบบี้แล้วก็จอนนี่หั้นนะเดี๋ยวไปกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อของกินเนาะ ย้านบ่พออันนั้นก่อกุ้งย้านมันพอเรามาซื้อของกินบาด เปรียบบ่นี่ ไม้เท่าไหร่นี่ ไม้ละพัน นี่ถุงเท่าไหร่
ทุ่งโศก
เอาสองถุงเด้อ เอาสมผักเนาะ <laughs> ไปเบิ่งข้างอ่ะก่อน มุกยังนี่
ปาก
ยัง สิมีถ้วยใส่อยู่บ่ได้บักจอน หน่วยละพันบ่ไข่หนึ่ง
ไทย2 หน่วย 3,000
อ๋อ เอาสี่หน่วย มันต้มเค็มจ้ะ สมพักกับไข่ แล้วมีแน่อื่น เดี๋ยวเราจังเราก็ไปเลยเนาะใกล้เติบประมาณจักหลักวะ ลง แล้วเราก็มาแวะเฮือนไอ้กีเนาะ เฮือนไอ้กีมาซื้อยาสูบให้มันนี่ เฮ็ดอีหยัง
ไปไหนไปไหน
ไปส่งข้าวร้านซะน้องชายก่อนติ
โอ้ยอยู่แถวใด
ฮะ อยู่เมือง เฮ็ดอีหยังได้นี่
ไปดี ขายไข่ให้พ่อใหญ่ไข่เจ้าของเอง
ได้ขายเป็นเตเลยเนาะ
โอ้ขายเป็นอะไรแต่เลย
บ่ มาซื้อยาสูบ
เสียสูบขายได้นะ
เอาจอนนี้เอาจักซองบ่เอาสี่ซองก็ได้
โอ้มึงหนึ่งก็คือจัง
สอง
อ๋อจักมือ
สองสามมื้อนี่แหละ แล้วก็อันนั้นน้ำเป๊ปซี่น้ำเด้อ ขวดใหญ่เอาสองขวดน้ำก้อนใน5,000
ก่อน
อ่ะ เดี๋ยวซื้อ ทุกท่านไปใส่
สบายดี ลูกฉันนอนอยู่
นอน ไปส่งเขาน้อง
น้องไผไผ
มาก่อนเฮ้ยสะ
ไงมันอยู่ใส่
อยู่เมืองนี่แหละ
มาแล้วบ่
โทรให้ไปส่งเขา
นี่บ่ห้องในบ้านบ่เด้อห้องอัน
นี่ห้องเฮียนนี่
อย่าไปไกลเด้อเขาก็ให้เอาปรุงไกลๆ
เขาให้ปงไก่เขาให้กะเขาสำนะ
เออเขาบ่ให้ไกล ได้อีหยังได้ไปส่ง
ได้ไข่ได้ยังนี่ได้ซื้อเอา
เออเอาของกินซุกโลด
ขนมอันนี้มันอยากเป็นพวกนี่อยู่บ่
เออ
นี่นะนี่
เออ
เอาพวกหนึ่งเด้อ ฮอดแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิให้เข้าอยู่บ่เด้ สงสัยบ่ให้เข้าเด้อ ไปแล้วพอ ออกมา เพิ่นว่ากรุณา เราจะไปไขเอาเองเพิ่นให้ไขอยู่บ่ เพิ่นว่ากรุณาไขบอกอา เบิ่งเฮาสิไข เดี๋ยวเราสิเขาไปส่งเลยเนาะ เขาไปส่งน้อง น้องก็ยากก็เย็นแท้ ดมอยู่บ่ โอ้ยใครแขกปวดหาม โอ้ย น้องเขาจะอยู่แถวพุ่นเนาะ น้องฮะ อยู่ไสดิ มันสิเห็นเขาอยู่บ่เด้ เจอ อยู่ไสดิ มองเก่าที่เก่าที่เดิม มองฟ้าเครื่องตัวนี้ เพิ่นให้ฟ้าเครื่องเลย เฮาก็ทาเนาะเฮาก็เนาะมันสิออกมาเองบ่ได้จังไดวะ เพิ่นบอกให้เอาไปส่ง มันจะมาเอาเองเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเอาผ้าปิดปากให้น้องเขาเนาะ อย่ามันบ่มี ข้อยซื้อมาไว้ เอาซ้ำสี่อัน เอาใส่ถุงนี่จ้ะ เดี๋ยวผ้าปิดปาก เห็นมันมายามใดมันบ่ได้ใส่ผ้าปิดปาก มันไม่ได้ใส่ผ้าปิดปากก็มาทิ้งไว้ที่นี่นะ ทุกคน อยากได้ก็เอาไม่อยากได้ก็เดี๋ยว เราก็สิได้มือ มันคือบ่ลงมาเอาเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเอาหน่อยแม่ เพราะว่า ย่านว่าข่อยโทรใส่แต่โดนเนี่ย เพื่อนค่ะ แต่ก็ตอนนี้เราก็ได้อันน่ะเพิ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้ แล้วไปให้เพิ่นแต่ เพิ่นบ่ให้เข้าใกล้เพิ่น ให้โปงไว้หม้องตั้งที่เพิ่น อันนั้นนะเพิ่น หม้องเพิ่นบอกรับผ้าค่ะนี่ มันก็กำลังย่างมาเอาเพราะว่าบ่ได้ถ่ายให้เห็นน้องดอกเนาะเข้าใกล้บ่ได้ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊อบบี้สิได้เมื่อแหละ ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามบ๊อบบี้เด้อแต่ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย โอ้ผม